สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ปิติ สินสูงสุด อายุรแพทย์ระบบประสาทโรงพยาบาลเจ้าพระยาครับ ก็คือโดยก็เหมือนกับชื่อก็คือเป็นความเสื่อมของการทำงานของสมอง โดยที่มันอาจจะเป็นเสื่อม ส่วนไหนก็ได้ โดยส่วนใหญ่ที่เรานึกถึงกันมักจะเป็นเรื่องของความจำใช่ไหมความจำเสื่อมอย่างนี้แต่จริงๆมันมีเรื่องมันก็จะมีส่วนอื่นๆด้วย เช่นเรื่องของการใช้ภาษา เริ่มพูดได้ไม่เป็นประโยค เริ่มนึกคำไม่ออกนะครับ หรือพฤติกรรมผิดปกติ มีพฤติกรรมแปลกๆ ไปกินของคนอื่น ไปหยิบของคนอื่น ไปขโมยของคนอื่น ไปทำอนาจารกับคนอื่น อะไรเงี้ย ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นอาการของโรคสมองเสื่อมได้เหมือนกัน นะครับ ก็ปัจจัยที่หนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือความเสื่อมเป็นเนื้อสมองมันค่อยๆค่อยๆเสื่อมลงนะครับ ซึ่งอันนี้บางทีบางคนไม่มีสาเหตุ แต่มันจะมีปัจจัยอื่นๆที่บางทีสามารถแก้ไขได้หรือป้องกันได้ เช่นมีเส้นเลือดสมองตีบ มีเส้นเลือดสมองแตก มีเลือดออกในสมอง มีการติดเชื้อบางอย่างในสมอง มีเนื้องอกบางอย่างที่อยู่ในเนื้อสมองที่ทำให้การทำงานของสมองเปลี่ยนไปนะครับ หรือมีน้ำในโพรงสมองที่เยอะผิดปกติ นะครับ หรือว่ามีโรคอื่นๆที่ส่งผลต่อการทำงานของสมอง เช่นมีโรคไต โรคตับ มีเรื่องของฮอร์โมนบางอย่างผิดปกติ เช่นฮอร์โมนไทรอยด์ผิดปกติ พวกนี้ก็สามารถทำให้เกิดเรื่องของภาวะสมองเสื่อมได้แทบจะทั้งหมดนะครับ โดยหลายๆกรณีเนี่ยสามารถแก้ไขได้ สมมติว่าภาวะฮอร์โมนผิดปกติปุ๊บแก้ไขปุ๊บอาจจะกลับมาปกติเรื่องของความทรงจำได้ การรักษาก็จริงๆก็จะต้องไปดูว่าข้อหนึ่งคือภาวะสมองเสื่อมของคนไข้เกิดจากอะไรนะครับ สมมติว่ามีหลอดเลือดสมองตีบเราก็ไปแก้ไป แก้ไขเรื่องปัจจัยเสี่ยงนะครับ มีการติดเชื้อ เรามีการให้ยาฆ่าเชื้อ มีภาวะผิดปกติบางอย่าง เช่น มีฮอร์โมนบางตัวผิดปกติ มีไทรอยด์ต่ำไทรอยด์สูง แล้วก็แก้ที่ฮอร์โมนนะครับ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันไม่มีสาเหตุอื่นๆเลย ก็คือเป็นโรคที่มันเกิดจากความเสื่อมจริงๆเนี่ย มันก็จะมีการให้ยาเพื่อชดเชยกับสารสื่อประสาทบางตัวที่ขาดไป เพื่อให้การทำงานของสมองมันดีขึ้น แต่บางคนก็สามารถให้เราสามารถทำให้ความจำดีขึ้นได้นะครับ ก็อย่างที่บอกก็ในกรณีที่เป็นความเสื่อมโดยตรงเนี่ย อาจจะป้องกันได้ไม่มากแต่สามารถจะป้องกันได้โดยลดความเสี่ยงของปัจจัยอื่นๆ เช่นเราลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง โดยการ ควบคุมอาหาร ควบคุมเรื่องของความดันเบาหวานไขมันนะครับ ซึ่งตรงนี้นอกจากจะไปป้องกันเรื่องของหลอดเลือดสมองแล้วมันก็มีการวิจัยที่เจอว่าการควบคุมพวกนี้ลดความเสี่ยงในการเกิดเป็นโรคกลุ่มอัลไซเมอร์หรือโรคความเสื่อมอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ช่วยในการป้องกันก็คือการออกกำลังกาย นะครับออกกำลังกายอย่างน้อยครั้งละ30นาทีอย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้งก็จะช่วยป้องกันเรื่องของสมองเสื่อมได้นะครับแล้วก็การควบคุมอาหารทานอาหาร ที่ไม่เค็มเกินไปไม่มันเกินไปนะครับมีทานผักผลไม้เป็นประจำพวกนี้ก็จะช่วยให้มีการป้องกันเรื่องของภาวะสมองเสื่อมได้เหมือนกัน ครับก็สุดท้ายก็คือในส่วนใหญ่เวลาเกิดอาการพวกนี้บางทีคนไข้ไม่รู้ตัว นะครับก็อาจจะต้องฝากให้ ญาติเป็นลูกหลานหรือคนที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยคอยสังเกตอาการของคนที่อยู่ด้วยกันว่าบางทีสมมติอาการสังเกตมีอาการผิดปกติก็ควรจะพามาตรวจโดยเฉพาะอย่างที่บอกก็คือว่าถ้าอาการมันเปลี่ยนเร็วสมมติอยู่ดีๆจากเคยช่วยเหลือตัวเองได้เคยปกติดีอยู่เป็นต้องให้คนอื่นช่วยหมดเลยในเวลาอาทิตย์หรือเดือนอะไรเงี้ยก็ควรจะมาพบแพทย์ นะครับเพื่อตรวจรักษาเพื่อที่จะหาสาเหตุนะครับ